อยากเก็บเม็ดน่าจะยาก สามแปดสามเก้าห้าสอง <laughs> เพลงนี้เป็นเพลงที่หนูจะชอบมากๆอีกเพลงหนึ่งนะคะ ขออนุญาตฟังเพลงแล้วก็เล่นเกมนะก่อนจะพาคุณ Sunset Zero ไปทานข้าวนะ สกอร์เก้าเก้า อ่ะ เอามาดูหนูจะเป็น <laughs> เป็น เป็นทาร่าเหรอ เออเอาครับเธอนะ คะ
It's your turn to ban.
เออ ทาร่าต้องต้องแบนตัวนี้ไปชึบ ดีทุกคนเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าไม่มีใครเปิดลำโพงเลยนะ คิตตี้มัสนะคะ จาก My Family Zero Eight ค่ะ
Your team's turn to pick.
ซาน ซานฟรานซิสโกสตรีทนะคะ เพลงนี้
Opponent's turn to pick.
โยโย่ อารมณ์ดีๆเข้าไว้ค่ะ ต้อนรับโอกาสทองนะคะ โย
It's your turn to pick.
โย โย
Opponent's turn to pick.
เอ๊ะ skin หนูไม่ขึ้นแน่เลยอ่ะ
Your team's turn to pick.
Never give up คิตตี้มัสค่ะ My Family Zero Eight ทักทายแฟนคลับ ร้อยแปดสิบกว่าคนด้วยนะคะ
Opponent's turn to pick.
โย่ Feeling so fine ค่ะ มีเด็กนะคะ ก็เลยต้องพยายามรักษาอารมณ์ รักษาจิตใจ โปรดรักษาความรู้สึกด้วย โย่
Ten seconds remaining.
Say hi นะคะ Say hi everybody เลย พาหนูจ๋าชนะหน่อยนะคะ โยโย่ เนี่ย ไปค่ะ go higher เอ้ย กดซื้อของผิดนะคะ ชึบ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ไป ก็จะอ้าวโยโยโย คนตึงๆนะคะ จะยืน offlane นะ มาหาหนูจะตึงไหมนะ <laughs> เราเจอฟอร์เรน กระโดดทุบหัวไปทีนึง นี่แน่ นี่แน่มาดีมาดี อืมอืมอืม อย่าให้เขารำใส่เรานั่นเองนะคะ เออ กระโดดทุบไป โยโย่ เอ๊ะหนูจะโดนได้ไงอ่ะ <laughs> เดี๋ยวรอแพนด้ามาช่วยนะคะ แข็งใจไว้ เมดของเราทำสกอร์ไปได้นะ ขอเสียงปรบมือให้นาตายาด้วย เวลสามแล้ว โยโย่ <laughs> นะคะนึกเมนูมื้อเที่ยงยังไม่ออกเลย กินอะไรดีนะคะวันนี้ <laughs> อ่า <laughs> ตึงไหมคะ มี
In your house on a San Francisco street,
มี <laughs> ได้อันติมาแล้วนะคะ มา ตอนนี้ก็ไม่ยอมแล้ว เออ นาตาย่าเราโหดนะคะ
I
สวัสดีทุกคนดู KITTYMUCH ค่ะจาก My Family Zero เองนะ
อะไรนะเพื่อน
ช่วยหนูจ๋าพาชนะหน่อยนะคะ ฟลอเรนติโนเขาหมดดึงหนูอยู่นั่นแหละ นี่เอาอีกแล้ว เอ้ย พี่ไม่ฟังหนูเลยนะ แล้วพี่จะเสียใจนะคะ เออ
อะไรเพื่อนทาร่า
เออ มีใครมาช่วย offlane ไหม ค่ะ Happy Christmas ด้วยนะคะ Happy New Year ด้วยนะ จาก My Family Zero Eight ค่ะ มีใครไปปาร์ตี้ที่ไหนนะคะ อย่าลืมนึกถึงหนูจ๋าด้วยนะคะ คิดถึงแฟนคลับทุกคนเลย Stay Thailand now นะคะ Hi my friend around the world ค่ะ Hi my new world ค่ะ เอ้ย ดูฟลอเรนเขาทำหนูดิ ตายไปซะ เออ โยโย่ ขอเสียงคนคิดถึง The Sunset Zero Eight และ KITTYMUCH ด้วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ You and me ได้ไหมคะ โยโฮ <chuckles> ก็ฟังเพลงกันไป จะได้อารมณ์ดีๆนะคะ มีใครนึกเมนูเที่ยงออกแล้วก็บอกกันด้วยนะ อืม หรือว่ามีใครจะกินตามหนูจ๋าก็ว่ากันมานะคะ <chuckles> เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้ก็คือ อือ ใกล้เที่ยงแล้วนั่นเองนะคะ กินฮีโร่ในเกมไปก่อน อา <chuckles> เฮ้ย ไม่มีใครมาช่วยหนูจ๋าจริงๆหรอ offlane มันตึงเกินไป หมายถึงฝั่งเขาอะตึงไง เออ เจ้าที่แรงค่ะ บอกว่า My Family Zero Eight เนี่ยเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าป่าเวทมนต์นั่นเองนะ เออ ถ้าไม่ถูกใจกันไม่ต้องมากด Subscribe นะคะ <chuckles> เสียเวลา อืม มาค่ะ มามามา <giggles> หนูจ๋าก็ยืนรอ Florentino เขาไม่ยอมไปเลนอื่นเลยอะ เออๆๆคนตึงๆจะเล่น offlane นะคะ ส่วนคนชอบเติมเลนจะเล่น mage นะคะ ส่วนคนเล่นเก่งจะเล่นป่านะคะ คนกดไม่ทันต้องเล่น support เออ อาๆหนูจ๋าก็เป็นสตรีมเมอร์นะคะ น้องใหม่ค่ะ Rookie Level นะคะ stream สองเกมคือ Roblox and ROV นะ ขออนุญาตให้เพื่อนๆพาหนูจ๋า Victory ด้วยนะคะ เล่นไม่เก่งขออภัยนะคะ อืม มีความสวยและความน่ารักมาทดแทน เอ้ย ชดเชยกันได้ไหมนะ อา ขอให้ทุกคนมีวันคืนที่ดีด้วยแล้วกันนะ เออ ขอบคุณแพนด้านะคะ
เราป้องกัน
นี่ๆๆๆแพนด้ามาช่วยแล้ว